ใครยังไงกันบ้างทีละคนเริ่มจากพี่แอนเลยครับ
ค่ะ ก็ชื่อแอนวรินดานะคะ ก็ในเรื่องรับบทเป็นไมตรีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ นัทธัญรัตน์ บุตรินนะคะ รับบทเป็นม่านเมฆค่ะ
อืมครับผม
สวัสดีค่ะ สต็อป-วรินทรหรือ สต็อป เดอะสตาร์แปดนะคะ รับบทเป็นหมวดจีค่ะ
อ่าครับ
สวัสดีค่ะ เบฟนะคะ มินิชา รันพิทักษ์ค่ะ รับบทเป็นเอวาค่ะ
อ่าอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากพี่แอนก่อนเลยครับคนแรกหลังจากอ่านบทซีรีส์แล้วอ่าอ่านนิยายบทซีรีส์เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับตัวละครที่เราได้เล่น
นิยาย ค่ะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าสนุกมากๆค่ะถ้าได้อ่านนิยายทั้งเล่มแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
แล้วก็ด้วยบทของไมตรีเนี่ยมันมีความค่อนข้างใกล้ตัวเรานิดนึงเป็นสาวแบบว่ามั่นใจเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าครับ
คือเป็นแบบว่าทนายที่เก่งมากๆคนนึงเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มีฉายาว่าแบบชนะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มาตลอดอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
อ่าครับ
แล้วก็ในเรื่องไมตรีเองก็จะมีพลังพิเศษก็คือสามารถหยุดเวลาได้สิบนาที
ครับ อืมครับ
ต่อวันใช่ค่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามว่ามันมีเป็นนิยายที่มีความทั้งแบบแฟนตาซี
อ่าครับ
แล้วก็มี
ครับผม
ดราม่าแบบเข้มข้นจัดๆเลยด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของ part กุ๊กกิ๊กก็น่าติดตามมากๆเหมือนกันใช่
อ่าครับอ่ะอีกหนึ่งท่านด้านข้างมาดีกว่าครับต่อไปเลยเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้างหลังจากได้อ่านซีรีส์
ตอนที่ตอนที่อ่านจบเนาะ
อ่านบทใช่ครับ
คือสงสารม่านเมฆมาก
อ๋อ
เขาเป็นเขาเป็นเอ่อเด็กผู้หญิงที่มีปมเรื่องครอบครัวนะคะ
ครับ
แล้วก็ต้องต้องทำทุกอย่างเพื่อแก้แค้นให้กับตัวเองแต่ว่าเราอ่ะต้องต้องเอ่อเข้าคู่กับเขา
ครับผม อืมครับผม
แล้วก็เหมือนกับใช้เขาเป็นเครื่องมือ
อ่า
ในการแบบว่าล้างแค้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
เออเขาเป็นเด็กมีปมไงเธอเออ
<laughs> อ่ะแล้วเป็นไงบ้างครับได้ทำการบ้านยังไงบ้างกับบทนี้
แล้วก็ ก็คือด้วยด้วยบุคลิกที่เขาจะตัวละครม่านเมฆนะคะ ก็จะนิ่งๆสุขุมอะไรอย่างเงี้ยพูดน้อยๆแต่ว่าถ้าพูดทีก็คือก็คือหนักอยู่เหมือนกันอะไร
ครับ อืมครับผม
ก็จริงๆก็เหมือนกับบุคลิกตัวเองอีกอีก part หนึ่งเหมือนกันนะคะ ว่าแบบ
ครับ
พอที่พอเราแบบว่าไปคุยกับคนอื่นที่เราไม่ได้แบบคุ้นเคยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีมุมที่นิ่งๆของเราอยู่บ้างอะค่ะ
ครับ
ประมาณนี้
อืมอ่ะท่านต่อไปบ้างดีกว่าครับมีการเตรียมตัวอะไรยังไงเป็นพิเศษบ้างสำหรับเรื่องนี้
ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ จริงๆ อีกคู่หนึ่งเนี่ยก็เป็นเหมือนมีการเขียนบทขึ้นมาเพิ่ม ให้มาประกอบกับนิยายเรื่องนี้ให้มีความสนุกเข้มข้นยิ่งขึ้น โดยโดยของ Stop เนี่ยที่รับบทเป็นหมวดจีนะคะ ก็คือเป็นตำรวจสาวนอกเครื่องแบบที่มีความขรึมขรึมเงียบๆ แล้วก็มาเพื่อช่วยเอ่อคู่นี้ในการไขคดีต่างๆนะคะ ก็เราก็จะได้เห็นความท้าทายหลากหลายมากๆ ที่มีเรื่องของการไขคดี มีการต่อสู้ มีอะไรที่แบบว่าตื่นเต้น และที่สำคัญไม่ได้มีแค่ฉากที่ตื่นเต้นและไขคดีอย่างเดียวก็จะมีเกี่ยวกับความรักที่เกิดขึ้นอ่าเราก็จะมีอีกคู่หนึ่งนะคะ
ครับ กุ๊กกิ๊กน่ารักอ่า
ที่จะเป็นน้องน้องเบฟที่รับบทเป็นเอวา ลักษณะบท
อืม
อ่ะต้องบอกก่อนนะครับ เรื่องคุณคือพรประการที่สามเนี่ยมันเป็นจักรวาลที่สามนะครับ ก็คือจักรวาลแรกอาจารย์กันตนาเอาไปทำจักรวาลที่สองเป็น อ่าน้องผมเอาไปทำแต่น่าจะปังนะครับจักรวาลที่สองเนี่ยน่าจะมา ก็จักรวาลที่สามเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของตัวละครก็คือน้องแอนเขาสามารถหยุดเวลาได้ทุกวันวันละสิบนาที อันนี้มันคือสิ่งสิ่งที่มันน่ารักมากในเรื่องนี้กิมมิคของเรื่องนี้เลยนะครับ ในสิบนาทีเนี่ยนัทเขาจะอ่าแอนเขาจะเข้าไปแก้ไข ตัวเขาเป็นทนาย เขาเป็นทนายความ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่เคยแพ้คดีเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ จนได้มาเจอกับน้องนัทนี่แหละครับทำให้คดีพลิกก็คือนัทเขารู้ว่าแอนเนี่ย สามารถหยุดเวลาได้สิบนาทีทุกวันเขาก็เลยมาแก้ตรงนี้ แล้วท้ายที่สุดเขาก็รักกันส่วนสองตัวละครที่เห็นอยู่ก็คือน้องสต็อปกับน้องเอ็มเนี่ยก็คือเป็น ตัวที่ผมนี่ไม่รู้เป็นอะไรกับนวนิยายครับชอบเพิ่มครับ ก็คือเพิ่มสองตัวนี้ขึ้นมาเพื่อให้เรื่องอ่ะมันน่าสนุกขึ้นจริงๆแล้วในนวนิยายนี่มันตัวละครอยู่แค่เก้าตัวเอง ซึ่งเก้าตัวผมว่ามันน้อยไปมันน้อยสำหรับสำหรับพอมาทำเป็นซีรีส์แล้วผมว่ามันเรื่องราวมันก็จะไม่ค่อยเข้มข้นแต่ว่าก็เหมือนเดิมผมไม่ได้ไปปรับเปลี่ยน นวนิยายของเขาต้องขอบคุณน้องที่เขียนนวนิยายเรื่องนี้เขาก็ยอมให้ผมเพิ่มอีกเหมือนเดิมครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ผมตั้งใจเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งเป็นสิ่งที่ผมท้าทายก็ต้องขอบคุณ น้องน้อย ที่คอยสนับสนุนผมอีกเหมือนกันนะครับขอเสียงตบมือให้คุณน้อยหน่อยครับ ก็เรื่องต่อไปแกก็สนับสนุนผมอีกแกก็คือยังมั่นใจกันอยู่นะครับแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนมากนะครับก็เดี๋ยว ต่อเลยเพราะอยากพูดถึงเรื่องสิบนาทีนี้ก็เลยขึ้นมาขอขอบคุณครับ
ได้ครับอ่างั้นอยู่ตรงนั้นฝั่งนั้นพอดีต่อเลยแล้วกันนะครับมีความคาดหวังยังไงบ้างดีกว่ากับกระแสตอบรับจากผู้ชมหลังจากที่แบบเนี่ยเปิดตัวไปแล้วคิดว่าเอ๊ะเขาน่าจะชอบกันไหมนะอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าเป็นยังไงบ้าง feedback
ฮัลโหลค่ะก็คิดว่าน่าจะชอบนะคะเพราะว่าเบฟอ่านเรื่องนี้ครั้งแรกก็รู้สึกว่าแบบสนุกมากแบบเฮ้ยถ้าเราได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้คงจะดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสที่พี่ต้นก็ให้หนูได้มาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็ประทับใจกับเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องราวค่อนข้างเข้มข้นแบบที่พี่แอนบอกจริงๆค่ะสนุกจริงๆก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะแล้วก็ฝากเอ็นดูเบฟกับทุกๆคนด้วยนะคะ
ครับ อืม อ่าฝากด้วยแล้วกันนะครับผม รับรองว่าสนุกสนานแน่นอนอ่ะก่อนทิ้งท้ายไปฝากอะไรนิดนึงแล้วกันครับกับซีรีส์นี้เป็นพี่แอนก็ได้ครับ
ค่ะก็ขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะคุณคือพรประการที่สามเนาะก็จริงๆแล้วเอ่อพวกเราทุกคนก็มีความตั้งใจมากๆสำหรับเรื่องนี้ค่ะแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่แบบว่าเป็น ยูริที่แบบเป็นตัวหลักที่ทุกคนน่าจะแบบว่าเพิ่งได้เล่นกันอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องนี้มันน่าติดตามมากๆจริงๆค่ะแค่อ่านในนิยายก็คือแบบว่าสนุกมากๆแล้วแล้วก็มีแฟนนิยายที่รอดูแบบเวอร์ชันซีรีส์เยอะมากๆคือจริงๆมีแบบเหมือนมีแง้มๆปล่อยไปว่าแบบเออพวกเราสองคนเล่นอะไรเงี้ยก็มีแฟนๆอินเตอร์เข้ามาใน Instagram หรือโซเชียลเยอะมากๆค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะได้ผลตอบรับที่ดีถ้าสมมติว่าซีรีส์เรื่องนี้ on ออกไปเนาะก็ฝากทุกตัวละครแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนนะคะ ก็หวังว่าจะออกมาดียังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆพี่ๆทุกคนนะคะ ผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะคะ ฝากแอนนัทพี่สต็อปแล้วก็น้องเบย์ไว้ด้วยนะคะ
โอเคครับเอาละครับและนี่ก็คือคุณคือพรประการที่สามเย้ขอยกมืออีกหนึ่งครั้งนะครับผมอ่าเดี๋ยวทุกคนนะครับสามารถขึ้นไปทานข้าวได้เลยด้านบนเนาะแล้วเดี๋ยว
ใช่ครับ ขอเรียนเชิญขึ้นไป